เอาเลยครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็มาอยู่กับผมนะฮะ Snack Gamer ที วี นะครับแล้ววันนี้นะครับผมจะมา อ่าแจกนะครับ add-on ที่ เป็นแบบว่าพิเศษเลยนะครับผมนะก็สำหรับ add-on นี้จะเป็น add-on ที่ แปลภาษาไทยนะครับผมแล้วก็ หน้าต่างหรือเมนูเนี่ยจะเป็นแบบว่า PC นะครับผมนะก็คล้าย PC มากนะครับผมนะแล้วก็อ่ามีอะไรกว่าก็มีแค่สองอย่างนี่แหละแปลภาษาไทยแล้วก็ PC นะครับผมนะซึ่งเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับผมนะก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมนะโอเคก็ เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมอ่ะก็สำหรับภาษาไทยนี้ก็แปลภาษาได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะครับผมนะอาจจะไม่หมดเท่าไหร่นะครับผมอ่ะ ดูมาดูตรงภาษาได้เลยนะครับว่ามีภาษาไทยของจริงนะครับผมอ่ะ โอเคเดี๋ยว เฮ้ยค้างเว้ยนี่ภาษาไทยนะครับนี่ผมได้เลือกไว้อยู่นะครับผมนะไทยแลนด์นะครับผมอ่า โอเคก็ อ่าหน้าต่างก็จะเป็นอ่าวินสิบนะครับผมนะหรือว่า PC นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ หลอดเลือดเนี่ยจะอยู่ด้านล่างตรงช่องเก็บของนะครับผม อ่านะครับก็มาดูส่วนของอ่าสิ่งของกันมั่งนะครับผมนะก็สำหรับสิ่งของนี้นะครับจะ แปลภาษาได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะผมก็ไปดูมาแล้วนะครับผมอ่ะก็ แปลภาษาได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมนะก็มาดูกันเลยนะครับมาดูตรงนี้กันนะครับผมบล็อก beacon ก็แปลภาษานะนี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ beacon เลยนะครับผมอ่านี่มาวางตรงนี้เลยนะครับผมอ่า แป๊บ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  หยิบไม่ได้ แป๊บหนึ่งอ่านะครับผมอ่ะช่างแม่งนะครับผมนะแห้งไปแล้วนะครับผมอ่านี่ ลองมาหยิบอันนี้ก็คือพืช End City นะครับผมโอ้ถูกต้องด้วยนะครับผมอ่านี่อันนี้ล่ะ อยู่ข้างๆพืช End City เลยมันคืออะไร ดอกไม้ End City นะครับผมโอ้โห นะครับแปลภาษาถึงแบบว่าเข้าถึงได้ง่ายจริงๆนะครับผมอ่ะก็แปลภาษาเนี่ยนะครับผมนี่ beacon ดอกไม้ End City พืช End City นะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะก็โอเคก็แปลภาษาได้ประมาณนี้นะครับผมอ่าโอเคมาดูตรงนี้กันนะครับผมอ่ะมาดูอย่างอื่นกันมั่งนะครับผมนะ โอเคอันไหนที่ อ่าอ่านยากๆหน่อย โอเคแป๊บ อ่าอันที่อ่านยากๆคงจะไม่มีแล้วนะครับผมอ่านี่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  มันคืออะไรมันคืออะไรแป๊บหนึ่ง อ่า แป๊บหนึ่งนะครับผมอ่าเครื่องผมจะค้างหน่อยนะครับผมนะ โอเคไม่ค้างหน่อยละค้างชิบหายเลยนะครับผมอ่า นี่ล่ะอันนี้มันคืออะไร หิน เอ้ยอะไรวะ อิฐหินโลก Enderman นะครับผมนะ มีแมนอยู่ข้าง มีแมนอยู่ข้างหลังด้วยนะครับผมนะ อันนี้ก็อะไร แร่ Nether Quartz วอร์ดหรือเปล่านะครับผมนะ อันนี้ก็เสาหิน End City อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ก็แปลประมาณนี้เลยนะครับแปลประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม อ่ะโอเคก็เดี๋ยวผมก็จะมาให้ดู อ่าส่วนของหลอดเลือดหรือว่าหลอดอาหารหรือว่า ขีดจำกัดของชุดเกราะนะครับผม อ่ะ โอเค อ่า มาดูตรงเอาชีวิตรอดกันเลยนะครับผม อ่ะ นี่แปลภาษาด้วยนะครับผม อ่ะ โอเค นี่ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ก็อย่างนี้เลยนะครับผม อ่ะ นี่ เนี่ยมันจะขึ้นอยู่ข้างล่างเลยนะครับผมนะ เนี่ยตรงนี้เลยนะครับ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเลยนะครับผม อ่ะ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผม อ่ะโอเค ก็ อ่ะ ก็คงจะมีเท่าเท่านี้นะครับผม อ่ะ ก็โอเค ก็สำหรับ add-on นี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลด เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้นะครับใต้ล่างคลิปนะครับผมนะ ก็พอเราดาวน์โหลดแล้วเนี่ย โอเค ให้ให้ให้ผมตายก่อน อ้าวก็พอเราดาวน์โหลดแล้วเนี่ยก็ อ่าจะ มันจะเป็นลิงก์เลยอ่ะ ก็พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ย ก็กดเข้าไปเลย กดเข้าไปมันจะเด้งเข้าใส่ Minecraft PE เลยนะครับผม ไม่ต้องไปแตกไฟล์ไม่ต้องไปทำอะไรใดๆนะครับ โหลดแล้วกดเข้าไปเลยนะครับผมนะ ก็มันจะเข้าไปใน Minecraft อัตโนมัตินะครับ เท่านี้ก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับ เท่านี้ก็ลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันง่ายมากนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ อ่า เป็นลิงก์เว็บของเขาเลยนะครับผม ผู้สร้าง add-on นะครับผมนะ ก็หาหาดูแล้วกัน มันจะเขียนว่ามันจะเป็นแบบ อ่า มันจะเป็นให้กดที่มันเขียนอะไรวะ จุด เอ็ม ซี pack นะครับผม เอ็ม ซี pack หรือ pack นี่แหละนะครับผม ก็กดดาวน์โหลดตรงนั้นเลยนะครับผมนะ ตรงล่างๆนั่นแหละนะครับผม อ่าโอเคก็นะครับ เท่านี้นะครับผม โอเค ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อๆไปนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ